สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องกระเป๋าสตางค์ชาแนลนะคะ พร้อมกับรีวิวไปในตัวเลย อันนี้นะคะซื้อมาจากช็อป emquartier นะคะ เมื่อประมาณสักเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา อันนี้เขาก็จะผูก ริบบิ้นให้ ไม่เชิงริบบิ้นนะคะ เป็นผ้า แล้วก็เป็นริบบิ้นผ้าค่ะ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยก็จะ ชาแนลก็จะนูนๆนิดนึง แล้วก็หน้าถุงก็จะมีติดดอกคาเมเลียนะคะ ตัวอักษรบนถุงก็จะนูนๆนิดนึง งั้นเรามาแกะพร้อมกันเลย ก็ ตอนไปซื้อนะคะ ไม่เชิงว่าตั้งใจว่าจะต้องได้ แต่ว่าคือกำหนดสีไว้ในใจ ว่าอยากได้สีประมาณไหน อันนี้ก็เป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวนี้ Chanel เขาจะไม่มีการผูกโบ ห่อของขวัญแล้ว ต้องพูดอย่างนี้สิ เหมือนห่อของขวัญนะคะ ผูกกล่องแล้วก็ติดดอกคาเมเลียแล้ว ก็จะให้เป็นกล่องแบบนี้เลย เปล่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กล่องก็เป็นเนื้อออกกำมะหยี่นิดๆนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเขาจะนูน ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวอักษรเขาจะนูนในทุกตาปั๊มของเขาอะค่ะ อย่างถุงก็จะออกนูนนิดๆ ริบบิ้นก็จะออกนูนนิดๆ แล้วก็แม้แต่กระทั่งกล่องก็จะนูน ตัวอักษรเขาก็จะออกนูนนิดๆเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าของแท้มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เปิดกล่องเข้ามา มองเห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อน เรามาดูก่อนในถุงเขาให้อะไรมา เมื่อกี้ลืมให้ดู <laughs> ในถุงนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหมือนที่ใส่ใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จรับเงิน อันนี้ก็ออกมาจากช็อปที่ เอ็มควอเทีย เนาะ นี่ก็ ถ้าชื่อรุ่นตามนี้เลยนะคะ เขาจะเขียนว่าอะไร L Classic Flap Wallet ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นที่ใส่สลิป ส่วนในกล่องนะคะ ก็จะมีกระเป๋าที่อยู่ในถุงนะคะ แล้วก็มีตัว อันนี้น่าจะเป็น care book ของเขา ตามนี้นะคะ ก็มีสองอัน ก็ตามนี้เลยก็เป็นเหมือนคู่มือค่ะ ว่า วิธีการดูแลรักษาเป็นยังไง นี่นะคะ เก็บไว้ในกล่องก่อน อันนี้ เราก็เก็บไว้ในกล่องก่อน เดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้ ใส่ไว้ด้วยละกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง นะคะ นี่ก็เปิดออกมา อันนี้นะคะเป็นใบยาว ซื้อมาในราคา 39,500 บาท คือเป็นราคาหลังจาก ที่ Chanel ปรับราคา ถ้าไม่ผิดพลาดก็คือกระเป๋าพวกชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้ปรับด้วย อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นราคาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถุงเขาก็เป็นกำมะหยี่ตัวอักษรนูนเหมือนเดิม นี่ เป็นกระเป๋าตังค์ใบยาวสี dark pink นะคะ ชมพูเข้ม ตอนไปซื้อเนี่ยคือ ลักษณะเหมือนใบโชว์อะ <laughs> ใบสุดท้ายแล้วในร้าน <coughs> ขอโทษค่ะ ใบสุดท้ายแล้วในร้านนะคะ ก็ เลือกมา คืออยากตั้งใจจะอยากได้สีชมพูเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือก่อนหน้านี้ไปดูมา ทั้ง สยามพารากอน แล้วก็ เซ็นทรัลแอมบาซี ก็คือไม่ได้ <laughs> ไม่มีมันมีแต่สีดำนะคะ ก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อนทดไว้ในใจเก็บไว้เก็บไว้ จนมาเจอใบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบใบยาวเนาะ เป็น โลโก้สีน่าจะเป็น light gold นะคะ สีทองอ่อน ด้านหลัง ก็มี <coughs> เป็น ที่ใส่การ์ดใส่อะไรก็ได้ อันนี้เป็นหนังคาเวียร์นะคะ แล้วก็เป็นของซีซั่น น่าจะ spring summer ล่าสุด เปิดเข้ามาข้างในสแตมป์ชาแนล ตรงนี้ก็เป็น ชาแนลเหมือนกัน นะคะ แล้วก็อัน ใบนี้นะคะ จะมีที่ใส่บัตรทั้งหมด ด้านละ6ใบ ก็คือรวมเป็น12ใบนะคะ แล้วก็เป็นซิปรูปแบบใหม่เนาะ ที่เขาจะดันขึ้นดันลงได้แบบล็อกได้ นะคะ แม้แต่เขาคือเขาละเอียดจริง แม้แต่ว่า ตรงปลาย ซิปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ก็เป็นตัว CC เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ข้างใน การ์ดนะคะ อันนี้จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นเนี่ยคือล่าสุด297เนาะแต่ปัจจุบันอาจจะเป็น30แล้ว30ขึ้นต้น เคยได้ยินมาว่ากระเป๋า Chanel นะคะ ส่วนใหญ่ จะ made in ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่เนาะส่วนมากก็จะ made in อิตาลี กับ made in อิตาลีกับ กับฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะเป็น made in สเปน แต่จากใบนี้นะคะตาแต้มจากที่ดูเนี่ย เขาจะเป็น made in France made in ฝรั่งเศสเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> นะคะ ก็อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีบัตรเยอะนิดนึง หรือว่าคนไหนที่ชอบกระเป๋าตังค์ใบยาวก็น่าจะชอบนะคะ ก็เอามาให้ดูเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งลืมบอกไปว่าขนาดนะคะ ความยาวของตัวกระเป๋านะคะ ประมาณ 19.5 เซนถึง 20 เซน ถ้าดูจากในเว็บนะคะ แล้วก็ส่วนความ อันนี้ความยาวเนาะ อันนี้ความสูงสูงประมาณ 10 เซน 10.5 ถึง 11 เซน ก็แล้วแต่สะดวก บางคนอาจจะว่ามันใบใหญ่ไปนะคะ แต่สำหรับตัวเองก็คือ อันนี้มันก็ดีสำหรับการใส่เงินแบบใบตรงค่ะ แบบใส่แบงค์โดยไม่ต้องพับ ถ้าคนชอบนะคะ ถ้าคนไม่ชอบก็ไปดูที่เป็นใบสั้นก็จะเล็กกว่าประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเงื่อนไขของตัวเองคือต้องเป็นอยากได้สีชมพูเท่านั้น ซึ่งไปเดินหามาประมาณ 6 เดือนก่อนหน้าแล้วมันไม่มี ก็พอมาเจอใบนี้ก็เลยซื้อเลย <laughs> ก็เลยตัดสินใจเลยว่าอ่ะเอาเป็นใบทางช็อปก็ถามนะคะ เป็นใบสุดท้ายเราก็ถามทางช็อปเหมือนกันว่า ปกติแล้วตัวโชว์เนี่ยเขาขายไหม ซึ่ง SA เนี่ยก็บอกว่าขายนะคะ ถ้าคุณภาพเนี่ยดีทั้งหมด คือเขาเช็คหนังไม่เป็นรอย ไม่มีตำหนิอะไรเงี้ยเขาก็จะขายแม้กระทั่งตัวโชว์ที่ตั้งอยู่ในร้านเขาก็จะขายแบบถ้าเราสนใจแล้วมันเหลือเป็นใบสุดท้าย แต่ถ้าเขาเปิดแล้วพบตำหนินิดนึง คือเขาก็เก็บเลย เขาก็จะขออนุญาตเราว่าขอไม่ขายนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ลูกค้านะคะ ก็รู้สึกไม่ดี และเขาก็รู้สึกไม่ดีที่จะขายของในราคาที่สูงขนาดนี้ให้ แล้วมันได้แบบมีตำหนิอย่างเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้ก็อาจจะรีวิวได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย แต่ว่าถ้าใครสนใจลองไปดูได้ที่ช็อป แต่ว่าสีเนี้ย ตอนที่ไม่แน่ใจว่ายังมีไหม เพราะว่าตอนที่ซื้อที่ EmQuartier เนี่ยเขาบอกว่าใบสุดท้ายแล้ว ก็ต้องทดลองก็ต้องลองไปหาดูกันอาจจะเหลือในช็อปอื่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ